ค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ ในตัวอย่างที่ 8.5 นะคะ จากตัวอย่าง 8.4 อนุภาคมีการกระจัดเป็น x เท่ากับในวงเล็บ 0.10 เมตร ไซน์ในวงเล็บพาย t สมการความเร็วของอนุภาคเป็นอย่างไร และที่เวลา t เท่ากับ 1.0 วินาที ความเร็วของอนุภาคมีค่าเท่าใดนะคะ มาดูวิธีการนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ เราจะต้องรู้นะคะว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้างนะคะ ก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะ สมการจากตัวอย่างที่ 8.4 นะคะ x เท่ากับในวงเล็บ 0.10 เมตร ไซน์ในวงเล็บพาย t นะคะและจากสมการ x เท่ากับ a sin ในวงเล็บโอเมก้า t บวกไฟนะคะ เราก็จะได้ข้อมูลนะคะ จากสมการที่โจทย์กำหนดให้เป็นดังนี้นะคะ ก็จะได้ a หรือ amplitude นะคะ มีค่าเท่ากับ 0.10 เมตรนะคะ โอเมก้าเท่ากับพาย ไฟเท่ากับ 0 นะคะ t เท่ากับ 1.0 วินาทีสิ่งที่โจทย์ถามในข้อนี้นะคะ ตัวแรกนะคะ สมการของความเร็วมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ความเร็วของอนุภาคมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะคะสิ่งแรกที่เราจะต้องหานะคะ เราจะต้องหาสมการของความเร็วก่อนนะคะ เราสามารถหาสมการของความเร็วได้จากสมการเราก็เอาสมการของความเร็วมานะคะ คือ v เท่ากับ a โอเมก้า cos ในวงเล็บโอเมก้า t บวกไฟนั่นเองนะคะต่อไปนะคะ เราก็จะแทนค่า จากสิ่งที่เรารู้มาแล้วนะคะ a มีค่าเท่ากับ 0.10 เมตรนะคะ โอเมก้ามีค่าเท่ากับพายต่อวินาทีนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ มุมเฟสนะคะ โอเมก้า t บวกไฟตัวนี้มีค่าเท่ากับพาย t นะคะแทนค่าลงไปเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ นำค่าของ 0.10 เมตร คูณเข้ากับค่าของพายนะคะ เราก็จะได้ 0.10 พายหน่วยเป็นเมตร คูณด้วยต่อวินาทีนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะสีเหลืองๆนี่คือหน่วยของมันนะคะ ข้างหลังก็จะเป็น คอสในวงเล็บพาย t นะคะ ต่อไป เดี๋ยวเราเอาสมการนี้มาจัดรูปนะคะ ก็จะได้ v เท่ากับ 0.10 พาย คอส ในวงเล็บพาย t นะคะ หน่วยเราก็เอามาไว้ข้างหลังซะนะคะ ต่อไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะแทนค่า t เท่ากับ 1.0 วินาทีเข้าไปในสมการนะคะ ก็จะได้เป็น 0.10 พาย คอสนะคะ พาย ตัวโอเมก้าตัวนี้ก็มีหน่วยนะคะ ต่อวินาทีเราก็ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็เวลาก็คือ 1.0 วินาทีสังเกตนะคะ หน่วยที่เกิดขึ้น 2 ตัวนี้นะคะ ใส่เป็นสีฟ้าไว้ให้นะคะ ตัวนี้มันก็สามารถที่จะตัดทอนกันได้ แล้วมันก็ หายไปนะคะ หมดไป นะคะ เหลือเป็น 1 นะคะ 1 คูณอะไรก็ได้ ตัวนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็หมดไป ต่อไป เมื่อนำมาคูณกันมันก็จะได้ 0.10 พาย คอส พายนะคะ 1 คูณพายก็ได้พายนะคะ หน่วยสีฟ้านี้ก็ หายไปแล้วนะคะ ก็เหลือหน่วยข้างหลังไว้เหมือนเดิมนะคะ เขียนหน่วยใหม่นะคะ จากหน่วยที่อยู่ในรูปนี้นะคะ สามารถเขียนให้อยู่ในรูปนี้ นะคะ เป็นเมตรต่อวินาทีนั่นเองนะคะ ส่วนด้านหน้าก็ยังคงเหมือนเดิม เพราะฉะนั้น สมการของ ความเร็วนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ v เท่ากับ 0.10 พาย คอส พาย เมตรต่อวินาทีนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะแทนค่าพายนะคะ เนื่องจากว่าพายเนี่ยมีค่าเท่ากับ 180 องศา เราก็จะแทนค่าพายเข้าไปในสมการ ก็จะได้ว่า v เท่ากับ 0.10 พาย เมตรต่อวินาที ไอเนี้ยหน่วยตัวเนี้ยสีเหลืองเนี่ย เอามาไว้ด้านหน้าก็ได้ ไว้ด้านหลังก็ได้ ได้เหมือนกันนะคะ ข้างหลังก็จะเป็น cos 180 องศานะคะ ปัญหาของเราก็คือไอ้ตัว cos 180 องศานี่แหละนะคะ นักเรียนก็เปิดไปดูที่ด้านหลังของหนังสือเรียนของเรานะคะ ว่า cos 180 องศามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะคะเปิดไปดู แล้วมาดูกันนะคะ ก็จะได้ cos 180 องศานะคะ มีค่าเท่ากับลบ1นะคะ เพราะฉะนั้นลบ1ตัวนี้เราก็เอามาคูณเข้ากับด้านหน้า ก็จะได้เป็น ลบ 0.10 พายเมตรต่อวินาทีนั่นเองนะคะ สุดท้ายเราก็ตอบนะคะ 2คำตอบด้วยกันก็คือ สมการของความเร็วนะคะ v เท่ากับ 0.10 พาย cos ในวงเล็บพาย t หน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีนะคะ ความเร็วของอนุภาคมีค่าเท่ากับลบ 0.10 พายเมตรต่อวินาทีนั่นเองนะคะ อันนี้ในกรณีที่ ค่าของความเร็วที่ต้องการติดค่าพายไว้นะคะ แต่ถ้าไม่ต้องการติดค่าพายไว้นะคะ เราก็สามารถแทนค่าพายลงไปในสมการได้นะคะ พายมีค่าเท่าไหร่เราก็แทนลงไปแล้วก็เอาไปคูณกับ 0.10 นั่นเองนะคะ แต่ในนี้นะคะ ในตัวอย่างนี้เราให้ติดค่าพายไว้นะคะ ก็สามารถเป็นคำตอบได้เช่นเดียวกันนะคะ